ครับผมปลากัดบ้านเองนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเลิกเรียนผมแล้ว ปึ๊บไข่มีไหม ปึ๊บไข่มีไหมผมก็ไม่รู้นะผมก็ไปส่องดูก่อน ตัวผู้อะไรตัวเมียนะ ผมให้แค่ดูไข่ปลากัดอันนี้ไข่น่าจะออกแล้วเห็นตัวผู้กัดตัวเมียผมก็เลยเอาตัวผู้เอาตัวเมียออก เน่ามาก เน่าจริงแต่ลูกมันยังรอดได้อยู่ สามตัว สามตัว เนี่ยลูกอยู่ไหน มันฟักเมื่อวานนี่ ดูไหม ลูกหายไปไหนหมดอ่ะ อันนี้เป็นปลากัดที่ผมเลี้ยงไว้ตัวเมีย มีที่สำหรับคนนั่งทำอุปกรณ์ด้วยนะเนี่ยนั่งทำอุปกรณ์จริงๆอ่ะ ดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นนะ อันนี้ก็คืออ่างของ อันนี้ เมื่อคุณไม่มีที่เอาออกซิเจนผมก็ทำแบบเนี้ย ผมก็ไม่รู้ของที่อะไรอ้าว ก็ทำแบบนี้ก่อนผมไม่มีตังค์ไง ผมคิดว่าผมจะเก็บตังค์ซื้อไอ้ที่มันเป็นแบบโซลาร์เซลล์อะ ไอ้เครื่องทำออกซิเจนแบบโซลาร์เซลล์ใช่ปะตรงเนี้ยผมก็ไปต่อบนหลังคาบ้านอะแต่ตรงนี้ว่าแล้วผมก็ไปต่อตรงหลังคาบ้านใช่ปะ แล้วผมก็จะให้ปลากัดมันอยู่แล้วจะทำให้มันมีแรงหน่อยเพราะว่ามันโดนตัวผู้กัดด้วยใช่ปะเนี่ยถ้าเกิดผมเอาไปต่อใช่ปะแบบแล้วผมก็ใช้ไปใช่ปะไฟดับไม่ต้องมีปัญหาไฟดับไม่มีปัญหาเลยปลาไม่มีวันตายแน่ บวกด้วยว่าแถมไม่เสียค่าไฟด้วยครับ อันนี้ครับผมครับ